สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่และพี่น้องสู่คนกับพี่น้องในประเทศและต่างประเทศแบบนอกป๋าตุ้ยพาลุยครับ ผ้าออกไม้ครับผมมือนี้ครับ ออกไม้หน้าตีนบ้านครับ มาหน้าเจ้าของนะครับผมหน้าตีนบ้าน น้ำแห้งเหมือนครับผมมองไฮมี่กับมี่ไฮบ่มี่กับบ่มี่เห็นไหมครับผม <laughs> ฝนบ่ตกครับฝนถิ่มช่วง พามาใส่เบ็ดครับผมนี่ เงี้ยหัวครับ ในหัวกมานี่ มาลองเบิ้ง เป็นแนวไหนบ่ได้มายามโดนแล้วครับไม้นี่ ชินุเบอร์หกครับผมนี่ครับ ลองเบิ้งหาปลาไปลาบครับผมปลาดุก ไปลุยเลยครับ ติดไฟมานั่งครับผม อย่ามันคำบ่เห็นหงเสียบเนี่ย ผมขี่เสียบนี่แหละครับผมหลังแรกเข้า มันหมานเด้อที่อยู่ทางเด้อ การมาขอปลาดุกไงไปกิน เลยมันหมาน ลูกไงไปลาบ หัวเข้า แช่ไหมละ ชึบ อุ้ยคมดีครับผมเบ็ดนี่ครับ ย้อนลงเลยครับ อืม เรียบร้อยครับผมหลังแรกเข้า
แรงจนได้สูบน้ำใส่เขามัน
แม่นครับผมโอ้ยแรงครับผมฝนมาตก จังหวัดจะเป็นยังไงฝนปีนี้ครับ พยากรณ์เหมือนว่าปีนี้ฝนสิดีคักดีเนี่ย ดีบอกนี้บ่ <laughs> เขาว่านไว้ก็มีแต่เขาเอ้ยมีแต่หญ้า หญ้าเต็มอยู่ คือว่านะครับผมหากินกับธรรมชาตินะครับเนาะ หากินกับธรรมชาตินี่สิแหละถาฝนถาฟ้า ไปถาบ่ได้ก็ สูบน้ำใส่เขาอ้าวนี่ครับ เดี๋ยวลงน้ำฟัง น้ำตื้นๆลองมือที่มีฝาบ่ครับผมนี่ มันมาแตะเกาป่าของไงหากินน้ำตื้นนี่ครับอ้าว ตื่นบ่ตื่นก็ได้ใส่ละเพราะว่ามันบ่มีน้ำหมองใส่ครับผมบกมันละน้ำ อ่าเรียบร้อยครับผม ตีนี้ได้ได้ครับผม ไปขออนุญาตแซงครับ นี่ละไม้ผมไปนี่ ตรงดิ่งไปนี่แล้วครับ
ข้องเก่า
แมนข้องเก้านี่ละ <laughs> จิ้มหลุนมาหยามกันครับเดี๋ยวจะพาหยามนะครับมือนี้ เพราะว่าเงี้ยนี่มันถือเร็วนะครับขึ้นมีป่า เงี้ยห่วง กินไว้ครับ หมกกบ ช่วงบรรยากาศช่วงบรรยากาศตอนแรกๆแล้วกันครับคุณ เดี๋ยวนี้ตกดินแล้วครับ หกโมงกว่าได้ครับผมตอนนี้แต่วันนี้ท่านได้คำนะครับเนาะ
มีปลาบ่ล่ะนี่
นะ เป็นมิตรเสมวยอยู่ทีที่ <laughs> ลองเบิ่งครับผมบ่ลองบ่รู้ครับอ่า บ่ลองบ่รู้ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเพิ่นผ้าวาอยู่
อือ มันถือหรือบ่
บ่ รีบ่ ยินเสียงมันบ่
ซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่นะ
แม่น ใส่จุ่มไว้น้ำมือละครับ ใส่แล้วครับผม ยามกลับหลอนดีดีครับผม เบิ่งทีล่ะ เสียบ่หลอนก็เดียวแต่ยังว่าอยู่ มันยังกินเนาะ มีแนวถิ่นแนวใดเนาะ เขียดจ้าว่ากินเหรอ
พอกินหวกติ
เออ กินแนวใด อืม หนังอีโดนกับผม ห่วย
อือ
ไอ้ปลาเข็งตัวนี้
โอ้
อืม นั่น เข็งขาว นี่ ไอ้ปนล่ะครับ ไอ้ปนยังมาเศร้าแล้ว หน่อยจะเอาครับเอาเอาไว้ก่อน <laughs> นี่ครับ
หานบ่ได้ติ
เมียน ห่วย หลังที่โกงเนาะหลัง โกงซื้อบ่ หลังแหลกเขา
เดี๋ยวสิถือก็จังกู
นี่ตับเต่าสมมติกิน เห็นไงไหมครับ เข็งก็เอาเข็งนี่ละ น้ำใสวันตาแมวหลด อ้าวลำลำปดุกเรือบานนี่ ยังอยู่ หลังแหลกเขา กินดิ โอ้ย ไปส่งนั่นเนาะ ห้อยถืออยู่ห้อยดึงปุ่นปุ่นแต่ว่าหลุดจะบ่ โอ้ยไปแล้วครับผม อืม ปลายังง้อกินเนาะ โอ้อยู่ครับผม
ปลาดุกมันโค้งหลาย
อืม ดูอยู่แต่บ่เข็งที
อือ
<laughs> อ่า เดี๋ยวจะพามายามอีกเทื่อนึงครับผม อ่าเห็นไงไว้ ไปจะลุ้นมายามไหมครับผม ครับครับผมพยายามไปครับผมรอบแรกเนาะ ตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งครับผม รุ่นเบิ้งมีวะ หลังนี้เอาอีกพวกหลังนี้ ตอนนั้นถือปลาเข็ง หวานขึ้นหลอนแยกแทรกสบาน โอ้ ครับผมรุนมั้งครับ บ่ร้อนครับ เด้อพระท่านใดยักตัวอยู่ครับผม อืมหนังนี่ คมๆ ไข่ตึงๆอยู่บ่น้อยเนาะ อยู่คือบ่ตึง
โอ้ย
หืม บ่
ไป
ไปแล้ว บ่อยู่ครับผม กินมินมั้ง อืมบ่ร้อนครับหนัง ตึง ตึง เฮ้ยไข่ตึงๆหนังนี่ นี่เลยครับดูมั้งครับไข่ตึงๆตึงเหรียญตึงอีหลีโอ้ยตึงอีหลีตัวนี้ นี่
ไปเลย
ปดุกปดุกปดุก อืม นี่ครับผมอืม ลูกหน้าครับผมนี่ แต้มแรกครับโอ้ย ค่อยๆจับด้วยครับปลานี่ ใช่เลย ยา นี่ ครับ อ้วนดีดีครับ แต่แหมกมาแล้วเอื่นมูไม่หลายเด้อบานเด้อ มา อ่ะรุ่นนี้ครับผม ตรงนี้เป็นสายตึงๆกับผมตึงเนาะ
มันหลับเลยบ่
ตึงเลย โอ้ย
ไปเลย
ไปแล้ว พันหญ้าพันยู่ไปแล้ว หญ้าหลาย กินไหมเด้อ เอาให้ตัวใหญ่เลยบานตัวนี้ อ่า อ่ะดูนี่ครับ
สุดแล้วบ่
ใกล้นะครับผมเดี๋ยวสองสามหลังนี่ละ บ่หลอนครับ ไม่อยากไม่พูดว่ามันจริงเลย นี่ โซโลซิลีที่เก่าอยู่ เป็นช่วงเลย ยังตีงงงงง ปลายัง
มันคือปลาบ่
คือดึงควายเลยเพื่อถือโอ้ย ปลาตัวนี้
อื้อหือ
อืม เข็งกับผม เข็งเอา นี่ครับ โอ้ย นี่นี่
ในมือมันเนี่ย
อืม เอื่นมูมากตัวนี้
อืม
นะ เออเออโอ้ย นี่ครับเข็งไงอุ้ยอ้วนดีดีครับผม เข็งก็กินเข็งนี่ละปนครับผม ปนกินก็น้องผสมเนาะครับเนาะ
ทุบแล้วบ่
นี่ใช่นี่เหลือสองสามหลังนี่ละ ผลงานเฮา <laughs> เข็งหนึ่งดุกหนึ่งครับผม พอได้ปนนะครับเนาะ
สองน่ะติงน่ะ
อืมรอบรอบอันนี้รอบเขายามกลับตัวนี้
อืม
แต่ว่ารอบนี้เขายามได้สองโต รวมกันเป็นสามนะครับเนาะเราดูมันเสาครับผม สวัสดียามเช้าครับ
เดี๋ยวมาเช้าจ้า
ลุ่นเบ็ดนำกันครับผม เมื่อคืนได้ไปสองแต้ม เออสามแต้มนะครับเนาะเสียงสองกระดุกหนึ่ง รุ่นเช้านี้มันจะเป็นยังไงครับผมดูนำกันครับ ครับหลังแรกเอ้า โอ้ถือครับผมหลังแรกก็ได้โอ้ เห็นว่าป่าจะหมดเนาะ อืม โอ้ยหลุดครับ เป็นตะหมองอยู่ นี่หลังนี่ เจ้า โอ้ย
อืมดอกบัว
อืมงามเนาะ บัวขาว บัวขาว ไม่กินง่ายนี่บ่ปลาทั้งหมดนี่ไม่กินหัวมันยังเสืออยู่เอ้า <laughs> หัวยังบ่หลอนเฉยกับผม บ่กิน โอ้ ไปค่อยครับผม
อยากเป็นกบบ่จ๊ะ
หลังนี่ก็หลอนแจกแทรกครับผม
อืม
โอ้ย
บ่แม่นสิได้กินผัดผักบุ้งบ่ฮึ
คืออยู่บุญอ่ะ หยอดงามๆกับผมหกโมง กินก็กินตัวตัวหาแนวบ่หมานอืม นี่นี่ นี่ครับผม ก็อีเทิงเลยนี่นี่เห็นว่า นี่ นกสูงนี่ครับผม ก็อีเทิงเลยป่าเขานี่ นี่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  อืมพอได้ตื้มกัน นี่
ลาบเนาะ
ลาบแล้ว หน่อยลงกูมาขึ้นอีกบ่านี่ <laughs> อ้าวบ่เป็นหยังน้อยๆละกระดูกจังพลอย กลางจังหมดจางจังบ่ใหญ่อะ บ่เป็นหยัง นะครับ โอ้ยตัวใหญ่ไปสิเบิด นี่ครับโอ้ยกินลึกอยู่ตัวนี้ ปวด หนึ่งแต้ม ไปหลับใส่ตุ่มขึ้นนี่ครับ ฮะรุ่นนี้ครับผม กองให้ระเบ็ดเฮ้า ลุกมาอยู่
มาทางรถจอดอยู่ทางพี่
อืม อืมอืม
นั่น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 
หลังหาโดนดูนี่นี่นี่
ยิบยิบยิบอยู่แถ
ปลายังก็ดึบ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 อยู่แท้ ปลาคอหรือปลาเข็งหรือปลาดุกครับผมรุ่นมั้งครับนี่นี่หลังนี่
โอ้ยเป็นดุ
ตัวมึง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 พี่นี่
อืม
อืมนั่น
อืม อืม
เฮ้ย อืม ปลายังรุ่นครับผมเอา โอ้ยปลาเข็งไงครับผม เข็งเก๋าอุ้ยเหลืองหุยเลยครับปลาเข็ง เย็นเย็น นี่ครับ ลูกหนึ่งเข็งหนึ่งเลยครับผมเศร้านี่ <laughs> สองแล้วครับผมไปดูนี่ครับ อืมหลังคือจมจมดิดไว้ตัวหลังตัวหนาเขาพุ่น
ใช่
นี่หลังนี่
อืม
จมหายไปเลยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเบ็ดตัวนี้ก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือมีพันกันสันเนาะ
ลองไหนลองหนาเลยบ่
แม่นหลังหนาวอีกแล้ว จมลิบเลยดิปลายจมหัวสักทีดีเลยละ
อืม
อยู่บนทนละนี่นี่นี่เห็นบ่ โอ้งงเลย นี่นี่เห็นบ่ สายเข่งติ่งเลย
เยี่ยมบ่
จังหวะ ยังทนละ อยู่วะ
อืมก็จะบ่อยู่
บ่ โอ้ย โอ้ยไปแล้วครับผม
เรียบร้อย
โอ้ยเสียดายเด้บาด นี่แล้วแค่มันไงเพียงสีเหลียว มันรูด <laughs> นั่นตัวหน่อยเพื่อยังอยู่สิตัว เป็นเพียงสีตัว
โอ้มันหลายเลย
หลังหนากับผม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  หลังนี่ก็มีอาการนะครับเพื่อนนี่
บ่
แม่น มันคือสายตึงตึงคือหยังเห็นมั้ยน่ะ อยู่ปะตุละหักมุงหลายกระดอ นี่ อิหยัง โอ้ยบ่อยู่ครับผม พันไปที่ผู้แดนมันเหรอ อยู่เนี่ยกับบ่เนาะ เนี่ยหายากอยู่ มีหลังหนึ่งหลังหนึ่ง บ่ดินบ่ดันคันว่าอยู่ โอ้ยไปอีกแล้วครับ เป็นจังสีนอน กินมินบ่เหียหัวหืม ตากับผมดูดิครับ อุ้ยผักบุ้งคืองามแต่
นี่ละเออสิได้พัด
อีปีนี้ แมนโอ้โหหางหน้าถึกตัวนี่ ปลายังนี่นี่ครับผม นั่น อืม อุ้ยปลาเข็งครับปลาเข็งปลาเข็ง โอ้ย โอ้ย กินแห้งเว้ย นี่ครับ เข็งกะเอาขังไว้แต่ปนครับผม นี่ วิทยากเถอะเนาะป่าปีนี้
เลยคือเมื่อคืนเลย
เออมันขึ้นกันแน่นี่แหละ
อืม ลูกหนึ่งถึงสอง
เออ วิทยากเนาะป่าปีนี้มา
ไปไปไปออกแล้ว
เอา แห้งอื่นแห้งอยาก นี่เลย
บ่ บ่
บ้า อืม
บ่ได้มัด
ยังไงเนี่ยเบื้องหลังข้างหน้ามันกลมๆหลังหนึ่ง เบ็ดเห็นไหมผมพูด
มันสิสุดเลยกัน
แมน ไปไปเบิ่ง เห็นกลมๆว่าสนุกเนี่ยมึง นี่หลังหนึ่งมีอาการนะครับเด้อ หลุดมั้งครับอยู่บ่ ปลาเข่าก็ได้ เอาไว้ดีๆมันเป็ดเอามานี่อยู่ กลมเหรียญไม่กลมอีหลี
อ๋อหลังพุ่นหลังสุดท้ายเลยเกือบสุดท้าย
อ๋ออยู่ขวามือเขานี่ไหม
เออนั่น
เออ ขอให้อยู่เด้อ
เป็นโค้ง
อืม โอ้มือเลย มันอยู่กับดินให้เบิ่งแน่ มันอยู่ก็ได้
นี่นี่หลังนี่หลังนี่นี่นี่ถือ
โอ้หลังนี้ก็โดนตัวนี่ บ่ไปเบิ่งแต่หลังพุ่นนี่ นี่หลังนี่ไหม เฮ้ย เห็นดินอยู่หันนี่
ต้องมาเป็นกลุ่มๆเลย
ปลาเข็งอีกแล้วครับผม โอ้หมันแต่ปลาเข็งตัวนี้ เข็งเก่า
นี่หลังนี่ก็กลุ่ม
แมน ปนปลาเข็งอีกละ นี่สิลาปลาดุก กินลึกครับผม ปลาที่สีเพิ่นกินลึกแท้ๆปลาเข็ง อ่า
อ่าได้หลายก็มาขึ้นแล้ว
อืม
ชนะละ
เอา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 อีกเอาอีกแล้วตัวนี้ สมุจักพวกออกเหรอ เดี๋ยว มันขนาดหลังนี่ มันก็จริง อืมไปแล้วหลังสุดท้ายแล้วผมนี่ สุดท้ายและท้ายสุด
ถือบ่
บอยบัวครับผมเสย ไปซ้ำหนึ่งละ ซ้ำหนึ่งก็เอาแต่ไม่อยากได้กินนะครับเนาะ พอดีปนกินขอเศร้า ได้สองขาบไปเลยครับผม นี่
ไม่เกินขาบหนึ่ง
ขึ้นขาบหนึ่งเศร้านี่ขาบหนึ่งครับผมนี่ครับผมผลงานเฮาเศร้านี่ ปลาเข็งสามตัวปลาดุกตัวหนึ่ง <laughs> พอได้อยากได้กินนะครับเนาะเพราะว่าได้ซื้อเพื่อน ปนกินพอได้ตัวเขาลงคอครับผม บรรยากาศยามเบ็ดเช้านี่ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เราชมคลิปจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับผม
กันไหม
ร่ำรวยร่ำรวย
รวยๆจ้า